สวัสดีจ้า มาพบกันในรั้วในสวนอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้จะพาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ของเราสุกแดงเต็มเลยจ้า ทิ้งเอาไว้สองวันนะคะ โห กลับมาดูอีกทีนึงแบบว่าโอ้โหใจละลายจ้า สุกฉ่ำแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาพี่น้องเก็บพาพี่น้องชิมนะคะ เอ๊ะ เยอะๆแบบนี้เราเอาสตรอเบอรี่ไปทำอะไรนะคะ เดี๋ยวติดตามชมไปตามขั้นตอนนะคะ ตอนนี้เรามาชิมสตรอเบอรี่กันก่อนก่อนที่จะพาพี่น้องไปเก็บแบบฟินๆเลยจ้ะ หวานหอมมากค่ะ พันธุ์นี้แบบว่า เขาจะออกแบบเป็นสีมะเหมี่ยวนะคะ แล้วตอนนี้รูปหัวใจแบบว่า โตๆแบบนี้เลยพี่น้อง น้ำซาบแบบว่า รสชาติมันมันจัดเดียค่ะ มันเป็นพันธุ์พื้นเมืองของประเทศสวีเดนนะคะ อร่อยอ่ะ อร่อยค่ะ อยากส่งออกนอกจอให้พี่น้องได้ชิมทุกท่านเลยจ้ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาพี่น้องไปเก็บแบบฟินๆเลยจ้ะ ใจละลาย จ้า อืมดู สุกแดงเต็มเลย ลูกใหญ่ เป้ง ผลไม้ ผลไม้ออร์แกนิกพี่น้องไร้สารไร้ยานะคะ แดดก็เป็นแดดฝนนะพี่น้องจ๋า อีกไม่นานฝนก็จะตกแล้ว เราต้องรีบเก็บสตรอเบอรี่ออกจากแปลงจ้ะ สุดยอดอะ ปาติโท ต้นเล็กๆพี่น้อง ลูกใหญ่แล้วก็ดกมากจ้ะ เก็บหลายรุ่นแล้วนะคะโอ้ย เมื่อกี้ไปเปลี่ยนตะกร้ามันนะคะ เอาใบใหญ่เข้ามาตั้งไม่ได้จ้ะ เพราะว่าไปชนลูกมันนะ หอมก็เลยใช้ตะกร้าเล็กก่อน เราอาจจะเก็บหลายตะกร้าจ้ะ แบบนี้นะคะ โอ้ยลมเย็นลมเย็น โอ้ย สุกแดงเลยพี่น้องจ๋า ดกแดง เก็บเพลินเลยพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแดดเดี๋ยว บด วันนี้ยอมใส่รองเท้าเล็กมานะเพราะว่าจะได้ไม่เหยียบสตรอเบอรี่จ้ะ เท้าเล็กรองเท้าเล็กแต่มันไม่ได้เหมาะกับการทำรั้วทำสวนนะคะ ไอ้ที่เก็บเก็บอยู่นี่ก็มองเห็นบ้างเหมือนกันนะลูกเน่าลูกลาแต่ว่ายังไม่เก็บเขานะ เราจะต้องเก็บลูกดีก่อนจ้ะแล้วเราค่อยใช้ ถุงมืออีกอันหนึ่งมาเก็บลูกเน่าต่างหาก ไม่ใช่ว่าเก็บลูกดีไปด้วยทิ้งลูกเสียไปด้วย ถุงมือมันก็จะเปื้อนกันจ้ะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะเพราะว่าผลไม้ของเราเป็นผลไม้ออร์แกนิกนะคะ โอ้ย เย็นโหจ้อยๆเลยฝนจะมาแล้ว นี่อยู่บนฟางอุดปูดเอ็ดเป็ดเด้อพี่น้องจ้ะ ต้องอยู่บนฟางนะถ้าอยู่ใต้ฟางเดี๋ยวเน่าจ้ะ สุกแดงตั้งกล้องลำบากด้วยหอมก็ ตั้งกล้องบ้างไม่ตั้งกล้องบ้างนะคะตอนนี้ใกล้จะเต็มตะกร้าละ โอ้ยพี่น้อง ก้มๆเงยๆหอมจะเป็นลม เรื่องจริงเลยนะ เดี๋ยวลุกเดี๋ยวก้มเดี๋ยวเงยแล้วก็ดูจังหวะว่าไม่ให้มันเหยียบ ปุ่มเหยียบแปลงเหยียบผลไม้อย่างเงี้ยค่ะโอ้ยจะเป็นลม จะเป็นลมจริงๆเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวก้าวเดี๋ยวขยับจ้ะ จะเป็นลม ก้มๆเงยๆ การการปลูก <laughs> ไม่เป็นไรแรงใจเยอะ โอ้ย ป้าติเถอะ อืม ล้นตะกร้าแล้วครับจ้ะตอนนี้เต็มตะกร้าแล้วนะคะ เรามาเริ่มตะกร้าที่สองกันจ้ะ นี่นะคะ ตะกร้าที่สามก็รออยู่จ้ะ อ่ามาทักทายนะนะหน่อยลูกโอ้ยเดินตุดบิดไปอีกแล้วจ้ะตะกร้าที่สองเดี๋ยวใช้ไม้กันสั่นนะพี่น้องตั้งขาแบบว่าเก็บยากมาก ตั้งลำบากนะเพราะว่าไปชนลูกอย่างเงี้ยค่ะ จังหวะมัน ตั้งขามันสูงสูงต่ำต่ำเนาะเพราะว่าเรายกแปลงขึ้นสูง ต้นเล็กๆลูกก็วาง อุดปูดเอ็ดเป็ด <laughs> พอแดดมานี่แบบว่า สุกเร็วจ้ะ ประมาณว่าวันหนึ่งเก็บได้สองสามรอบนะคะ ถ้ามีแสงแดดนะ เขาจะสุกเร็ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบเก็บเขาจ้ะ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ต้องเก็บนะคะขอให้เขาสุก เพราะว่าหวานเหมือนกัน นี่ อันไหนถ้าเราไม่เก็บเราก็อย่าไปจับไปต้องมันจ้ะพี่น้องไม่ถูกเขาเลยเป็นดีจ้ะ นี่แบบนี้ค่ะไหมรอ รอสุกรอสุก พี่โบตัดไม้นะคะวันนี้จ้ะ หอมว่าจะเข้าไปช่วยและดูแล เลี้ยงไม้ให้แกสักหน่อยแกบอกว่าไม่ต้องให้ดูแลเรื่องสตรอเบอรี่จ้ะ นี่วางอยู่บน นี่เปื้อนดินจ้ะแบบนี้นะคะ เปื้อนดิน ดินก็ดินสะอาดอันนี้เลยแยกเอาไว้ต่างหากจ้ะ ตอนนี้เราจะทำตัวรีบๆเล็กๆนะคะเพื่อเดินเลาะ ริมแปลงเสานี่นะคะเยอะมากจ้ะ แต่ว่าใบเขาดก มองไม่ค่อยเห็น ด้านบนอ่ะนะคะ จะแหวกให้ดูเป็นกอๆไปจ้ะ วันนั้น ลูกหลานมาก็เดินด้วยนะคะตรงนี้ค่ะ ลูกเล็กก็หวานนะ ถ้ามัน เกินพิกัดเราก็กวนค่ะ กวนเอาไว้กิน นอกเหนือฤดูกาลนะคะอร่อย ค่ะเหมือนเหมือนกวนมะม่วงบ้านเราจะหอมก็ทำ ทุกปีนะปีนี้ก็ยังได้ทานของปีที่แล้วอยู่ นี่ก็ยังไม่สุกดี ยังไม่สุกดีเลย อันนี้ยกวางได้นะ ยกพาดใบได้นะคะ อยู่ผ้าที่สูงได้จ้ะ มีวางอยู่บนถุงดำ เต็มมือแล้ว <laughs> เต็มมือแล้ว อยู่ไกลตะกร้าด้วยจ้ะ ไปเอาตะกร้าลำบากเลยทีนี้ เสียง เอ ที วี พี่โบจ้ะ แม่บ้านก็เก็บพืชผักเก็บสตรอเบอรี่ไป พ่อบ้านก็ทำ พ่อบ้านก็ทำไม้ทำฟืนจ้า ฝนมา หรือเปล่าเนี่ย ขับรถผ่านสวนเบิ้ลใส่ นักเลงแห่งภูเขา เหลียงซาน <laughs> ให้รู้ว่า ผมอยู่นี่นะครับ รุ่นนี้รุ่นจิ๋วแต่แจ๋วนะ รสชาติเขาจะจัดจ้านดี เก็บแบบใจเย็นมากจ้ะวันนี้ อู้ ตรงนี้ดกมาก ดูค่ะ กล้องไม่โฟกัส โฟกัสหน่อยกล้อง โอ้ย สุกแดงเต็มเลย สุกแดงเต็มเลยจ้า โอ้ย เมื่อยค่ะ เมื่อยแล้วครับ โอ้ยพี่น้อง ยิ่งเก็บยิ่งเห็นจ้ะ เหนื่อยพอสมควร ต้องหิ้วตะกร้าตามด้วยไม่งั้นก็เอี้ยวตัวลำบากจ้ะ อืม จังเมนคัก ขอบคุณหลายๆเด้อ สตรอเบอรี่เอ้ย ค่ะ เฮ้ยแต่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  เนี่ย ต้องเก็บเขานะคะฝนมาแล้วแบบว่า สุกฉ่ำเลย แดดก็วูบวูบวาบวาบ เนี่ยจ้ะมดเขาเริ่มเจาะนะพี่น้อง สามสี่ตัวดำๆเจาะอยู่เลยนะจ๊ะ เนี่ยมดจ้ะ โอ้ย เห็นด้วยไหมน้อนั่น แดงเต็มเลยจ้ะพี่น้องถ้ายิ่งไปเปิดใบดูนี่แบบว่า แดงเต็มเลย ตะกร้าที่สองเต็มแล้วนะ อ้าว มาสิค่ะ มาสิค่ะ นี่จ้ะอันนี้ตะกร้าที่สองนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ นี่จะมดจ้ะเห็นไหมคะ มดจะมาแบบนี้นะพี่น้อง มดเริ่มมา มดเริ่ม ตะกร้าที่สองจ้ะ ตะกร้าที่สามหอมจะไม่ทำคลิปนะพี่น้อง <laughs> คลิปมันยาวไปจ้ะ แล้วก็ ลำบากในการ เก็บด้วยจ้ะ จะเก็บสามตะกร้าเลยจ้ะวันนี้จ้า ยังสุกแดงเต็มเลยพี่น้อง จะรุ่นนี้ก็จะอร่อยด้วยนะ รุ่นเล็กๆจิ๋วๆนี่จ้ะ ปาทิโท แดงเต็มเลย โอ้โห นี่เลยจ้ะ พี่น้อง ตะกร้าที่สามนะตะกร้าที่สามเอ้ยตะกร้าที่สองจ้ะ เดี๋ยวเอาไป นอกแปลงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดตะกร้าที่สามแต่ว่าหอมจะไม่ทำคลิปนะตะกร้าที่สามจ้ะ นี่เลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นตะกร้าที่สามกันจ้ะ ก็เริ่มเก็บบ้างแล้วนะคะ จ้าพี่น้องจ้ามาดูสตรอเบอรี่ของเรานะคะหอมก็เก็บได้สามตะกร้าเลยนะคะ ค่ะ สองตะกร้านี้ก็คือเดี๋ยวจะ ทำความสะอาด ค่ะสองตะกร้านี้ก็เดี๋ยวจะเอาเก็บเข้าช่องฟิตไว้กินในฤดูที่มันไม่มีนะคะ ส่วนตะกร้านี้หอมก็ เก็บมาเพื่อที่จะกวนค่ะก็จะมีรสเปรี้ยวนิดๆนะคะ กวนตากเป็นแผ่นนะคะตอนนี้ตั้งใจว่าจะมานั่งชิมนั่งรีวิวให้พี่น้องชมในมุมนี้นะคะ บนขอบสระว่ายน้ำจ้ะ แต่ก็แสงแดดหนีเราไปแล้ว นอนเฝ้าแม่อยู่ที่ขอบสระว่ายน้ำจ้ะพี่น้อง อ้วนจนขนแตก มดกัดไข่แล้วมดกัดไข่แล้วขี้เละ <laughs> สบายเลย มีความสุขครับ ผมมีความสุขมากครับน้านาครับ คุณน้าหนูพวงวงอุปถามหาอยู่นะครับคิดเหล อ่ะน้าสุการดานันทโสบอกว่าโอ้ยคิดถึงคิดเหลจังเลยไม่ค่อยออกสื่อเลยช่วงนี้ แมวยักษ์ของพี่เอลงสมบูรณ์ครับ <laughs> แมวรูปหล่อพ่อรวยของคุณน้าหนูพวง ของพี่ และของของคุณน้าออนอรไทยด้วยนะครับ มารายงานตัวแล้วครับผม ฟินสุดๆอร่อยมาก คิเหล่เอ้ย มาจ้าพี่น้องจ้ามาชิมสตรอเบอรี่กัน ไม่ล้างก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราปลูกตามธรรมชาติ อืม คงความหอม หวาน สุกฉ่ำเลยจ้ะ เอาสีชมพูมั่งอืมงองแงกงองแงก หัวใจสีชมพูถึงพี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณที่มาช่วยเก็บสตรอเบอรี่เพราะว่า เอฟ ซี ก็ช่วยปลูกมาตั้งแต่ขุดดินร่วมกันแล้วจ้ะ อืมแมงผึ้งมาตอมแล้ว สุก สดสดจากสวน ไร้สารไร้ยา อืม สองตะกร้านี้ หลังจากที่ล้างน้ำก่อนนะสอง เราก็จะล้างน้ำก่อนแล้วถึงจะ ปาดจุกนะคะถ้าเราปาดจุกก่อนแล้วเอาไปล้างน้ำน้ำมันอาจจะซึมเข้าด้านในได้ล้างก็คือล้างแค่ผ่านๆน้ำนะไม่ได้ไปล้างเอาจนสตรอเบอรี่ช้ำเพราะว่ามันไม่ได้เปื้อนอะไรไม่ได้มีหยูกยายาพิษอะไร อืม อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้หอมจะกวนนะคะ ส่วนนี้เราจะเก็บเข้าช่องฟิตเอาไว้กินนอกเหนือฤดูกาลไว้แบ่งปัน อยากกินเมื่อไหร่ก็ได้กินค่ะ เรากินมีกินตลอดทั้งปี เก็บปีที่แล้ว ยังอยู่ในตู้แช่ค่ะ ยังกินไม่หมดนะคะ เก็บไว้ก็ไม่เสียหาย เราอาจจะเอามาทำแยม เอามาต้มน้ำดื่ม หรือว่าเอามาทานกับ น้ำผึ้ง หรือจะเอามาทำสมูทตี้ก็ได้ เพราะมันเป็นผลไม้ออร์แกนิก เราไม่เน้นขาย เราเน้นเก็บไว้กินและแบ่งปันจ้ะ เพื่อดูแลสุขภาพนะคะ อยากขอบพระคุณที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม และที่สำคัญก็คือช่วยดูโฆษณาให้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ ขอให้ติดตามชมคลิปอย่างมีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า